ช่วงแรกนี่เขาลัดคิวมาก่อน งั้นไปเลยกับช่วงนี
หมออยากตอบ
้ อื ม เป็นคำถามจากคุณแพทนะคะ คุณแพทบอกว่าติดตามมาจาก YouTube ค่ะ เห็นคุณหมอพูดเรื่องน้ำมันมะพร้าวแล้วอยากจะลองรับประทานบ้างแต่เราจะมีวิธีการเลือกอย่างไร
อืม
โอ้โห
อา
อันนี้ ดีมากเลยเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าหมอพบอันหนึ่งก็คือว่าหัวข้อที่มีคน search มากในรายการก็คือว่าการเลือกซื้อน้ำมันมะพร้าว
อืม นี่ไง เราต้องเอามาบอกต่อคนอื่นด้วย
ดีเลย ต้องตอบ ใช
เพ่ ราะจริงๆเนี่ยเรารู้แหละว่าดี แต่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเลือกซื้อยังไงให้มันดีจริงและปลอดภัยจริง
อืมอืมอืม จริงๆแล้วมันเหมือนกับการเลือกซื้ออาหารเสริม
ค่ะ
ก็คือถ้าเราจะเลือกซื้อน้ำมันมะพร้าวเราก็ควรจะเลือกที่มีอย.ละอันแรก
ค่ะ
อ่า ก็คือมันรับประกันความปลอดภัยได้อันนึง มีมาตรฐานรับรองนะคะ
อื ม
สมมติเราต้องรับประทานอาหารพวกนี้หรือว่าอาหารเสริมพวกนี้เป็นระยะเวลายาวนาน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราต้องการตัวที่รับรองเราว่ามันเป็นสารที่ปราศจากสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกน้ำมันมะพร้าวเราก็ต้องเลือกตัวที่เรามั่นใจ
อืม ค่ะ
ว่าขบวนการปลูกจนกระทั่งไปถึงขบวนการผลิต มันจะไม่มีสารเคมี ซึ่งอันนี้อเมริกา certify เขาเรียกว่า ยู เอส ดี เอ
ค่ะ
คือการ certify ออร์แกนิกเป็นมาตรฐานสากล ถ้าสมมติว่ามีความเป็นออร์แกนิกมากกว่า
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้รับการ certify การที่ปราศจากสารเคมีที่บอกว่าตั้งแต่การปลูกหมายถึงว่าจะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี
อืม ค่ะ
ปุ๋ยที่มาจากมูลสัตว์
อืม
คือมันออร์แกนิกขนาดนั้นเลยคุณแนนอ่า
จริงดีจังเลยอะอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากเราจะเลือกแหล่งที่ดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องเลือกสารที่เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวที่เราต้องการเนี่ย เราต้องได้ในปริมาณที่สูง
อืม
เรารู้ว่าสารสำคัญที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวก็คือสารโมโนลอริน
ค่ะ
ซึ่งสารโมโนลอรินเนี่ยเป็นสารที่เราพบอยู่ในน้ำนมแม่
ค่ะ
คุณสมบัติที่สำคัญของโมโนลอรินเนี่ยคือมันช่วยในการยับยั้งแล้วก็ลดพวกการสะสมของเชื้อโรคต่างๆ เช่นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัส คุณแม่ไอโมโนลอรินเนี่ยนะ มันสกัดได้จากทั้งน้ำมันมะพร้าว แล้วก็สกัดได้จากเยื่อหุ้มอีก
อืม
แล้วมันก็เลยจะทำให้ปริมาณของสารสกัดโมโนลอรินเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะอา
อืม
นอกจากสารตัวนี้จะต้องสูงแล้ว สีด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ถ้าเราไปดูตามร้านค้าเนี่ยจะเห็นว่าสีเยอะมาก
ค่ะ
ขาว
ค่ะ
ขาวใส
ใช่ ไม่รู้จะเลือกยังไงเลยคุณหมอคะอืม
ใช่ เลือกไม่ถูก แต่ว่าในน้ำมันมะพร้าวที่มีสารโมโนลอรินสูง อันเนี้ยเขาจะเป็นสีออกเหลืองๆนิดนึง เป็นประกายทอง
ค่ะ
อ่า
อ๋อ อันนี้เป็นวิธีสังเกตนะคุณแพทนะ
อันนี้ก็จะอาจจะเป็นวิธีอีกอันหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการดูได้
ค่ะ
อ่า สองข้อแล้วนะ
อา
ตัวที่สาม
ค่ะ
ถ้าเราไปเลือกซื้อน้ำมันมะพร้าว เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะต้องเขียนว่า cold press
สกัดเย็น
สกัดเย็นหรือ extra virgin หรือ
อืม
virgin coconut oil
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ถามว่ามีความสำคัญยังไง มีความสำคัญก็คือ ถ้าเราใช้ตัวที่สกัดธรรมดาผ่านความร้อนกลุ่มวิตามินหายหมดแต่เราต้องการเป็นการสกัดเย็นที่ไม่ผ่านความร้อนเกิน
อื ม
หกสิบ องศา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะยังทำให้พวกวิตามินทั้งหลายยังคงอยู่
อื
อืม อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียว
ม มีคุณสมบัติอย่างที่คุณหมอบอกไปเพียงแต่
ค่ะ
บางคนคุณหมอคะอย่างแนนเองเนี่ยเช้าๆรีบๆออกจากบ้านจะมานั่งแบบว่าเทดื่มอะไรเงี้ยมันลำบากนิดนึงเห็นว่ามีรูปแบบอื่นด้วยใช่ไหมคะคุณหมอตัวนี้เป็นชนิดแคปซูลนะคะอย่างนี้สะดวกมากเหมาะกับพวกเรามากค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นี่ก็
อืม ค่ะ เอาไว้พกเดินทาง
ใช่
ค่ะ
ทานง่ายสะดวกเหมาะกับการดูแลสุขภาพที่สำคัญเนี่ยได้ certify จาก ยู เอสดี
ใช่ ยูเอสดีเอ
เออเมริกานะคะอ่ะวันนี้คุณแพทตอบคำถามแล้วเรียบร้อยถ้าเราจะเลือกอะไรมาดูแลสุขภาพสักอย่างเราต้องมั่นใจว่ามันผลิตมาอย่างปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ให้เราได้รู้สึกว่ามันได้ประโยชน์อย่างแท้จริงและไม่มีสารพิษตกค้างแน่นอนนะคะใครที่มีคำถามอยากจะปรึกษาคุณหมอแบบนี้ได้ทุกเรื่องจริงๆนะคุณหมอก็จะคัดกรองคำถามที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกๆท่านมาตอบหน้าจอแบบนี้ก็สามารถที่จะส่งมาปรึกษาได้เลยนะคะตามโซเชียลที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
อืม ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ปีใหม่เนี้ยหมอมีของขวัญที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้ดูแลสุขภาพกันด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็จะมีผลิตภัณฑ์กันแดด Hello Care นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Tropicana ค่ะ
นี่ของดีเลยอยากจะส่งต่อความมีสุขภาพดีให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะคุณหมอกติกาง่ายมากเลยค่ะเพียงคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปแชร์คลิป
ใช่ค่ะ
YouTube รายการเราก็ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาตอนไหนก็ได้ที่คุณประทับใจหรือว่าตอนที่คุณดูซ้ำดูบ่อยๆก็ได้แล้วติดแฮชแท็กกันหน่อยว่าคุยกับหมออัจจิมาสองห้าหกหกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะ random ผู้โชคดีที่ทำตามกติกานะคะห้าท่านรับรางวัลกันไปสัปดาห์ละห้ารางวัลแล้วก็
ห้าอาทิตย์
อ่าเฉลยรายชื่อผู้โชคดีตลอดเดือนมกราคมหลังรายการเรานะคะแจกกันตลอดเดือนแบบนี้ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ
อ่า ค่ะ ยาวเลย ค่ะ